สวัสดีวันนี้วันที่สิบนะคะบ่ายๆวันที่สิบวันนี้ไม่รู้ก้าวขาอะไรจากบ้านนะคะ <laughs> ยุ่งวุ่นวายวุ่นวือทั้งวันนะคะ กำลังขึ้นงานกันนะคะจะไปติดตั้งให้ลูกค้าด่วนที่บ้านพร้าว เมื่อเช้าลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะคะลูกค้าบอกว่าจัดไปเลยชุดน้ำชุดไฟนะคะ ครบเซตเต็มระบบเลยแต่ว่าต้องติดตั้งวันนี้นะคะลูกค้าบอกว่าต้องติดตั้งวันนี้เท่านั้นนะลูกค้ามาแล้วก็เลือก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 เสร็จแล้วลูกค้าก็โอนเงิน <laughs> แล้วก็ไปรอที่ไร่ช้อยเดียวทางเลือกเดียวที่มีวันนี้คือสู้ค่ะลูกค้าต้องการด่วนจัดให้ค่ะ โอ้ก็เลยรีบระดมพลนะคะรวมช่างวันนี้ช่างนัดนะคะไปเปิดร้านที่ชาติการเพราะว่าเจ้ากัวจะไปกรุงเทพช่างนัดก็เลยไปประจำการที่ชาติการนะคะ ส่วนทีมช่างเราอีกคนนึงนะคะอยู่ที่แพแก่งไฮ ส่วนช่างชวนก็คือติดหน้างานนะคะ งานไฟอยู่ที่ลูกค้าภูหินล่องกล้า ก็เลยเรียกรวมตัวกันมาด่วนเลยเพื่อที่จะไป support ความต้องการของลูกค้านะคะลูกค้าต้องการด่วนแล้วจัดให้ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะช่างชวนไปบ้านใหม่มาลูกค้าให้แครอทมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยอันนี้กำลังเตรียมปั๊มเตรียมแผงนะคะลูกค้าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทั้งเป็นปั๊ม submerse นะคะปั๊ม submerse หนึ่งชุดค่ะ แล้วก็เป็น ปั๊มหอยหอยโข่งนะคะเป็นปั๊มหอยโข่ง อีกหนึ่งชุดนะคะ ทีมงานเราทีมงานเรายังไม่ได้ไปติดตั้งเลยนะลูกค้าโอนเงินไว้แล้ว ลูกค้าโอนเงินแล้วลูกค้าก็ไปรอที่ไร่ อันนี้เพิ่งกลับมาจากบ้านใหม่นะคะกลับมาจากบ้านใหม่ อันนี้อันนี้กลับมาจากแพแก่งไฮค่ะอันนี้หน้างานที่แพแก่งไฮนะคะส่วนช่างนัดตอนนี้กำลังบินด่วนมาจากชาติการปิดร้านเลยปิดร้านเลยปิดร้านที่ชาติการเลยค่ะเจ้าโกไม่อยู่รอเจ้าโกกลับมาให้นางมาเปิด โอเคไปหาข้าวกินข้างหน้านะ โอเคค่ะลูกค้าต้องการด่วนเราจัดให้นะคะ ขอแค่ลูกค้าเรียกใช้นะคะแค่เรียกใช้ก็ดีใจแล้วนะคะ โอเคค่ะเจอกันหน้างานบ้านพร้าวค่ะ